ไม่ยอมที่จะให้พวกฤทธิ์พวกเดชมาขวางกั้นทางมรรคทางผล หลวงปู่เป็นอย่างนี้ลูกเนี่ย ความทะเยอทะยานอยากมันไม่มีนี่ลูกนี่ ต้องเข้าใจด้วยถ้าปฏิบัติแล้วมีความทะเยอทะยานอยากก็แสดงว่าผิดทางทั้งหมดนะ คิดว่าจะตั้งเป็นคณาจารย์สอนคนนั้นสอนคนนี่อยากกระทำโน่นอยากกระทำนี่อยากจะสร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ความอยากมันยังมีอยู่นะลูกนะ สร้างด้วยเหตุด้วยผล เจดีย์ก็สร้างด้วยเหตุด้วยผลด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ศาลาก็สร้างด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้อย่างนี้เป็นคนละแบบนะลูกนะอันนั้นสมเหตุสมผลสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ความเป็นจริงแล้วมันจะไม่มีตอนนั้น คือหลวงปู่เพียรพยายามที่สุดนี่ว่าจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลกไอ้กับทางโลกทางสงสารหรือวัดวารามใดๆไม่เรียน เพราะไม่ต้องการเอาตำราเรียนนั้นออกมาหาอยู่หากินคือไม่ได้สนใจเลยนะ ไม่มีคำว่า จะเรียนไม่มีคำว่าจะเอาสิ่งนี้ออกมาแสดงเผยแผ่ให้คนนั้นมาสะสมศรัทธาให้คนนั้นว่าตัวเองเป็นผู้รู้มากเรียนมากจะไม่มีจุดนี้ ดูต้องเข้าใจตัวนี้ มีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือนี่ถอดถอน โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะและความทะเยอทะยานอยากให้ได้ มันอยากนี่ปั๊บผิดทางแล้ว มันมีความอยากตัวนี้ดึงออกมาแล้วกลับแล้ว แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ทั้งวันหลวงปู่ก็ไม่พูดจะพูดกับใครแล้วอยู่รูปเดียวตามป่าตามเขานี่รูปนะ นี่แหละถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นที่ว่ามันเป็นการขวางทางก็เหมือนที่ว่าจะขึ้นรถเนี่ยรถดับพึบอย่างนี้หลวงปู่ไม่ออกไม่ไปแล้ว ก็เพียรพยายามจะไม่ขึ้นรถง่ายๆไม่แตะสิ่งของไม่เอาสิ่งของต่างๆที่ออกมาแล้วเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นทางขวางกั้นทางมรรคทางผลไม่มีคำว่าเดียรฉานวิชาใดๆ หลวงปู่ติดสมาธิมาตั้งแต่เป็นฆราวาสนะลูกนั้น ช่วงที่มันดับทั้งไอ้ช่วงที่มันรวมใหญ่นั่นแหละ ที่มันเห็นมหาเหตุ ที่บอกว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนแต่หลวงปู่ไม่ได้พูดกับใครนี่ลูก กลัวว่าจะเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมแม้เป็นฆราวาสก็ตามคือไม่กล้าพูดกับใครจะพูดกับใครได้ยังไงนะลูกเนี่ยก็เพราะว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็นนี่มันแปลกแหวกแนวแตกต่างกับทางโลกเขาเลยเดี๋ยวทางโลกเขาจะว่าเป็นบ้า นั่นก็เห็นท่านพญายมรากคนไปนรกอย่างนี้ เห็นพวกเทวดามาเป็นกลุ่มคุยกันเรื่องบุญเรื่องบาปอย่างนี้ เห็นไอ้พวกที่ว่าเป็นพวกฤาษีชีไพรที่บอกว่าเขาไปอยู่ไอ้ปฏิบัติธรรมอยู่ใน วิมานว่างๆอยู่ใน ป่าหิมพานต์ที่เป็นเทพเจ้าเจ้าชั้นจาตูมบ้าง นี่อย่างนี้แหละเห็นพวกเปรตบ้างเห็นพวกที่ทำลายเดือฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นพวกที่ขโมยของสงฆ์กินของสงฆ์ พวกไอ้อะไรล่ะพวกกินมะม่วงที่อยู่ในวัดวาอารามสิ่งของอยู่ในวัดวาอารามโดยไม่ขออนุญาตครูบาอาจารย์พระผู้ที่เฝ้าวัดวาอารามอยู่เวลาตายเต็มอยู่ในต้นไม้ต้นอะไรมันเห็นตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมหนัก ก็ไม่กล้าพูด เก็บกรรมไว้ตลอดตลอด ถ้าจะพูดไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า เคยพูดให้คนฟังอยู่นิดนึงเขาว่าโอ้ไม่มีหรอก เป็นบ้ากันหรือไง ตาลายไปหรือไงตาฝาดไปหรือไง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมากเกินไปมันก็เบลอไปมั่ง ไม่ใช่หรอกมันไม่มีหรอก ก็ไม่กล้าพูด แม้พี่น้องหลวงปู่ก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดง ไม่กล้าเอาสิ่งที่ตัวเองรู้ตัวเองเห็นที่เป็นบุญที่เป็นบาปที่เป็นของแท้ออกมา คุยให้คนนี้คนนี้คนนั้นฟัง นี่แหละลูกมันจะเป็นของมันมันก็เจ็บตัวนั้น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันไม่ลืมหรอกมันก็จารึกไว้ เก็บกับเป็นสัญญาไว้ในมันสมองนั่นแหละ มันไม่เคยลืมนะลูกนะแต่มันไม่พูดให้ใครฟัง เคยแย้มนิดหนึ่ง แม้แต่ครูบาอาจารย์นี่ไปถามปั๊บโอ้มันจะเป็นบ้าอย่าไปทำแล้วอย่างนั้นน่ะคนจะเป็นบ้านั่นน่ะมันจะเป็นตาฝาดเห็นโน่นเห็นนี่มันจะเป็นไปอยู่ไอ้จิตเวชนั่น ก็เห็นไหมล่ะพวกจิตเวชมันเห็นพวกเทพบุตรเทพธิดาเห็นไหมล่ะมันว่ามันเป็นผู้พิเศษนั่นน่ะมึงก็จะเป็นเหมือนกันหยุดหยุดหยุด มันจะเป็นอย่างนี้ลูกเนี่ย ก็เลยเชื่อเพราะเราก็ยังไม่ได้ผ่านใช่ไหมล่ะเชื่อครูบาอาจารย์ว่ามันจะเป็นบ้า แต่มันก็เห็น สิ่งนี้ไม่พูดเก็บกรรมไว้ก็ปฏิบัติไป จะให้หยุดปฏิบัติเราไม่หยุด เพราะมันเป็นนิสัยมันชอบเดินจงกรมนั่งภาวนาก็ทำวัดตลอดนี่เป็นฆราวาสนี่ก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเที่ยงอีกต่างหาก นี่เรื่องของเรื่องมันก็รู้ก็เห็นจากนั้นมันก็เก็บกรรมไปเรื่อยเก็บกรรมไปเรื่อยสิลูกนี่เรื่องของเรื่องมันตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ย นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันตั้งแต่อายุ19ปีนู่นน่ะตั้งแต่อายุ19ย่างเข้า20ปีนู่นน่ะมันก็เก็บจารึกไว้ของมันเรื่อยๆมันจะไม่ลืมนะลูกนะลืมเป็นบางอย่างบางอย่างที่มันไม่เคยพบไม่เคยเห็นมันจะไม่ลืมมันก็ต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยจนนี่จนถึงวัยเบญจเพส เริ่มเลยตอนนี้เริ่มเลยนะวัยเบญจเพสนี่ เริ่มเห็น การประพฤติปฏิบัติที่เป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ช่วงวัยเบญจเพส25 ปีแต่ยังไม่รู้เรื่องมรรคเรื่องผล นี่ถ้าจะพูดถึงเนี่ยเริ่มที่จะรู้เรื่องมรรคเรื่องผลเล็กๆน้อยๆช่วงอายุ29 ปี เอาแล้วตอนนี้อยากบวช ต้องการเป็นพระอรหันต์ละเริ่มแล้ว29นะเริ่มแล้วรู้แล้วนะ29เนี่ย เริ่มแล้วเริ่มรู้เรื่องมรรคเรื่องผลนะ29 ปีนี้เริ่มแล้ว เริ่มรู้แล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสกราบขอพ่อแม่ออกบรรพชา พ่อแม่ก็ไม่มีใครนี่ลูกเนี่ย ก็มีหลวงปู่แค่นั้นพี่สาวก็ไม่สบายหลานกำลังเรียนหนังสือ หวานอมขมกลืนอยากบวชมากจะทำยังไงเนาะก็เลยไปซื้อพวกบาตรพวกกฎพวกจีวร เอาบาตรเอาจีวรมาวางไว้ในที่นอน บนหัวแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ดูบาตรดูกฎ ดูจีวรดูบริขาร ที่จอกบรรพชา เดี๋ยวนี้เริ่มปฏิบัติแล้วแต่ยังไม่ได้หนักเท่าไหร่ เริ่มแล้วเริ่มสวดมนต์ไหว้พระที่มีหลักมีเกณฑ์เริ่มได้สวดขานนาคเริ่มอะไรคือเตรียมตัวแบบที่บอกว่า ได้ช่องเมื่อไหร่ก็จะออกบรรพชาทันที เริ่มเห็นแล้วลูก29 ปี ป่านนั้นก็ยังเลอะละเลยมา30เลยมาจนถึง6 ปี ดูสิลูกเนี่ย เป็นภาระ ฉะนั้นหลานกำลังเรียนอยู่ป.1 อยู่มั้ง อยู่ป.1 อยู่นี่ละ ก็ไม่มีใครหาอยู่หากินไม่มีใครหาเงินหาทองพ่อ ก็เป็น อัมพฤกษ์แม่ก็เป็นอัมพาตขา เสียไปข้างหนึ่งนี่แหละเดินตกเล็กตกเล็กใช้ไม้เท้าไปพี่สาวก็ป่วยออดออดแอดแอด พอช่วยงานบ้านได้เล็กน้อยทำอาหาร นี่แหละลูกเด่นหวานอมขมกลืนพ่อแม่เนี่ยอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ คือหลวงปู่เป็นคนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาลูกคือเราจะให้เรานี่ไปว่าพ่อว่าแม่ด่าพ่อด่าแม่นี่คือไม่ใช่นิสัยลูกก็ขอนี่แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตก็ไม่ทำมันเป็นนิสัยที่ไม่เหมือนหมูอะ แต่พอพ่อแม่พูดแล้วก็คือ ไปขอพ่อขอแม่เนี่ยจะบวชเนี่ยขอบวชพ่อแม่ บอกขอไว้ลูกเอ้ยใครจะดูอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่กล้าอีก ก็ต้องอยู่กับพ่อกับแม่อีกนะนี่เรื่องของเรื่องมัน แต่ก็ปฏิบัติพ่อแม่ตลอดนะ วันพระวันอะไร7 ค่ำ 8 ค่ำ 14 15 ค่ำก็ไปกราบ ขันดอกไม้ไปธูปเทียนไปกับพ่อแม่เพื่อขอขมาลาโทษอยู่ตลอดตลอดนะ ไม่เคยขาดนะ ยกเว้นไปงานทางด้านนอก ยกเว้นไปงานทางด้านนอก เดี๋ยวกลับมาเป็นวันพระใหม่ก็ค่อยว่ากัน จะทำอย่างนี้ตลอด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  การประพฤติปฏิบัติก็จะอยู่ตลอด อย่างนั้นแหละแต่ว่าถ้าใครจะไปทำบุญในวัดวาอารามนี่หลวงปู่ว่าถ้าใครมีพ่อมีแม่พ่อแม่ที่เป็นสัมมาทิฏฐิอุ้ยกราบพ่อกราบแม่ได้บุญมากได้อานิสงส์มากกว่าทำบุญกับพระโน่น ใครมีพ่อมีแม่พ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิดูแลลูกด้วยโดยธรรม ตักเตือนลูกติเตือนลูกนั่นเป็นล่มโพล่มไทรให้ลูกนั่น ไม่ใช่ว่าเป็นพวกอะไรล่ะ ผู้ที่ไม่มีศีลธรรมพ่อที่มีศีลธรรมแม่ที่มีศีลธรรมเป็นล่มโพล่มไทรลูกนี่โอ้ลูกเนี่ยไม่ต้องมาทำบุญทำอะไรกับพระลูกนั่นกับพ่อกับแม่เลิศประเสริฐแต่ยังไงท่านก็เป็นพ่อพ่อเป็นแม่ พระจะมีอะไรนะลูกนั่น แม้แต่ศีลนี่มันก็ยังรักษาไม่ได้อยู่ยังไม่ครบสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่นะ พ่อแม่เลิศประเสริฐกว่าพระหลายล้านเท่านะลูกนะ พูดให้ฟังตรงๆเลยนะ ที่ลูกไปกระเทิดทูนครูบาอาจารย์เทิดทูนแม่พ่อแม่ไม่ดีเลยลูก ครูบาอาจารย์ไม่ได้เลี้ยงเรานะลูกนะ ท่านให้คำสอนแค่นั้น สอนแล้วท่านก็ไม่สามารถทำให้เราเป็นคนชั่วคนดีได้ลูกต้องทำเอง พ่อแม่เลิศประเสริฐที่สุดพ่อแม่ขาดเหลืออะไรล่ะ อยากฉันอยากกินอะไรอยากต้องการอะไรขนาดพ่อหลวงปู่เนี่ยท่านก็ไม่ได้กินอะไรนะลูกท่านก็กินยาดองนี่นะ หลวงปู่ก็ซื้อมาเป็นโถใหญ่โหลใหญ่เลยดองให้พ่อพ่อก็ไม่กินมากหรอกผู้เฒ่านะถ้าไม่กินมันก็เลือดมันไม่วิ่งผู้เฒ่าก็กินข้าวได้นิดหนึ่งแต่ถ้ากินยาดองเข้าไปก็แล้วก็ปิ๊กนะ กินเข้าไปดัดเพราะหลวงปู่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยแต่พ่อต้องการจึงให้พ่อแล้วก็บอกว่าไปวัดแต่งของอะไรให้พ่อไปวัด พ่อก็ไม่ได้กินมากไม่ได้สำเร็จเทเมานี่ลูกเนี่ย ยกเว้นมีงานก็ไปกินกับหมู่กับพ่อก็ตามภาษาผู้เฒ่าเล็กๆน้อยก็กลับมา แต่แม่นี่ปกติก็ไปวัดอยู่ จะพูดถึงว่าการดูแลพ่อแม่ไงลูกเนี่ย นี่แหละอานิสงส์นี้ด้วย หลวงปู่ไม่ได้ไปทำบุญกับพระนะลูกนะเพราะเห็นพระ <laughs> หลวงปู่เห็นพระ หลวงปู่ว่ามันไม่ใช่พระกันนะ ไปตลาดร้านค้าจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองซื้อของกินเหมือนฆราวาสญาติโยม เทศเลเทศเสียงกินเหล้าหลวงพ่อหลวงตาได้เงิน บุญนั่นบุญนี้ก็หอบเงินหอบข้าวหนมข้าวต้มหลบไปทางหลังวัดเข้าไปในบ้านนู่นเอาไปให้ผู้เป็นศรีภรรยากับลูกอยู่ในบ้านนู่น มันก็มีอะไรดีขึ้นมานะลูกนะมันก็มีแค่นี้ เราก็มองดูแล้วเอ้ามันก็เหมือนฆราวาสญาติโยมธรรมดาก็ยังห่วงหน้าพะวงหลังยังห่วงเมียอยู่ยังห่วงลูกอยู่ มันก็ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเพราะพระสมณะก็ต้องตัดสินปัญหามีพ่อเดียวมีแม่เดียว นั่นน่ะมีครูบาอาจารย์พระองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้ามันต้องตัดสินปัญหาอย่างนั้นลูก ถ้ายังห่วงนั่นห่วงนี่อยู่ การที่บรรพชาอุปสมบทมามันก็ไร้ผล มันนี่ประโยชน์นะลูกนะ ตัดสินปัญหาไม่ได้จะบวชมาดีกว่าลูกนะเดี๋ยวก็ห่วงลูกเดี๋ยวก็ห่วงหลานเดี๋ยวก็ห่วงนั่นห่วงนี่ หลวงปู่นี้จะไม่มีตอนนั้น หลวงปู่ฝึกตัวเองถ้าตัดสินปัญหาตัดห่วงไม่ได้ หลวงปู่ไม่ขอบวช ไม่ขอมีชีวิตอยู่ บวชมาแล้วจะให้เขากราบพระเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานหลวงปู่ไม่บวชดีกว่า บวชมาแล้วจะให้เป็นพระเหลืองห่มตอไม้หลวงปู่ไม่บวชดีกว่าลูก บวชเพื่อต้องการศึกขาลาเพศหลวงปู่ไม่บวชดีกว่า หลวงปู่ต้องการสิ่งเดียวก็คือต้องการเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้หลวงปู่ขอตายซะ หลวงปู่จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายเหมือน พระในสมัยพุทธกาลจึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ ไม่ชอบเป็นพระนักเทศคือไม่ชอบอยู่แล้วนะนิสัยไม่ชอบเห็นพระนักเทศที่ไม่ชอบเลยอ่ะเพราะพระนักเทศก็คือพระไม่ปฏิบัติ รู้เข้าใจไหมหลวงปู่เป็นอย่างนี้ได้ไปฆราวาสมา ถ้าเห็นพระนักเทศหน่อยหลวงปู่ก็เฉยไม่ได้สนใจเนี่ยเพราะพระปฏิบัติท่านจะไม่พูดสง่างาม หลวงปู่อยู่กับท่านนี่ ท่านสง่างามไม่เคยพูดพอถามปั๊บท่านก็พูดปั๊บแล้วก็จุด มันเป็นนิสัยหลวงปู่ด้วยหลวงปู่โอ้นี่แหละใช่แล้วใช่แล้ว การปฏิบัติต้องอย่างนี้ ไม่พูดอะไรมากมายนัก ไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรกับทางโลกนี่แหละใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละก็ช่วงที่หลวงปู่ปฏิบัติมันหลวงปู่จะเห็นตัวนี้เห็นมหาเหตุนี้เป็นใจเลย และจะเอาครูบาอาจารย์สายปฏิบัติผู้ที่พูดน้อย ปฏิบัติมากตัวนี้มาพืชปฏิบัติ ฉันจิตก็เห็นท่านลงทางจงกรมแล้ว เหนื่อยมาท่านก็มาพัก งีบสักงีบอยู่ช่วงเที่ยง ลุกขึ้นมาก็ลงทางจงกรม ลงทางจงกรมเสร็จท่านก็จับไม้กวาด กวาดวิหารลานวัด ตากน้ำสมัยก่อนนี่ก็ต้อง คอนน้ำถ้าไม่คอนก็ต้องหามน้ำ หรือใช้รถน้ำเข็นกันไป เพราะมีบ่อน้ำอยู่บ่อเดียว แล้วก็เอาตุ่มไว้ในกุฏิหลังนั้นกุฏิของครูบาอาจารย์และกุฏิของตัวเองแล้วแต่ห้องน้ำก็อยู่ที่ตรงกลางรวมกัน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เข้าป่านั่นแหละ ในสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น ให้พิจารณาดินไว้ให้โยมพิจารณาดินไว้เป็นหลุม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 ไว้ นั่นแหละพอไปถ่ายเสร็จปั๊บก็กบดินปั๊บ จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ อะไรล่ะหรูหราฟู่ฟ้าโออามีห้องน้ำติดกุฏิมีอะไรพวกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะลูกนะ ถ้าเขาไม่พูดด้วยอ่ะ ไม่พูดปั๊บจะพูดทำไม นั่นแหละถ้าพูดแล้วมันก็เป็นสัญญาปั๊บ มันไม่ได้อะไรเลย ให้เอาสัญญาที่ดีเข้ามาอยู่ในปัจจุบันปั๊บ เวลาฉันก็ปัจจุบันปั๊บมีสติรู้ตัวอยู่ มีคำบริกรรมอยู่คือทำจิตภาวนาตลอดไง ก็เลยลงปั๊บเลยตรงนั้นหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ไง